เด่นสง่าดังพระจันทร์คืนวันเพ็ญ หลวงปู่จันทร์ศรี จันททีโป หรือนามพระราชทานอันเป็นสมณศักดิ์จากพระเจ้าแผ่นดินว่า พระอุดมญาณโมลี เป็นพระดีศรีอีสาน เป็นตำนานจากการคณะสงฆ์ ได้อุทิศชีวิตสืบสานวงศ์ถวายองค์พระศาสดา ท่านเป็นพระมหาเถระที่นั่งอยู่ในดวงใจของคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนชาวอีสานมาเป็นเวลาอันยาวนาน จนเป็นที่ประจักษ์ชัดทั้งฝ่ายพระกรรมฐานและฝ่ายพระบริหาร หลวงปู่เป็นพระมีดี คือมีการศึกษาดี มีพระอาจารย์ดี อยู่ในสำนักดี ได้รับการฝึกอบรมดี ได้เห็นแบบอย่างที่ดี มีวิสัยทัศน์ดี มีศรัทธาดี มีน้ำใจดี มีความรู้เรื่องธรรมวินัยดี มีจิตเมตตา เอื้ออารีดี ช่วงเป็นพระหนุ่ม หลวงปู่ได้รับการศึกษาเบื้องต้นในสำนักวัดบวรนิเวศวิหาร กับสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ หม่อมราชวงศ์ชื่น ณพวงศ์ เมื่อครั้งอยู่วัดบวรนิเวศวิหาร หลวงปู่เป็นผู้รับใช้ใกล้ชิดในสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ เพราะหลวงปู่มีลายมืองดงามเป็นเลิศ เป็นที่ต้องพระทัยของพระองค์ท่านอย่างมาก พระองค์จึงตั้งให้หลวงปู่เป็นอาลักษ์ มีหน้าที่คอยจดบันทึกกิจการงานพระดำริต่างๆ และมีหน้าที่เขียนจดหมายโต้ตอบกับเจ้านาย หรือติดต่อราชการตามที่รับสั่ง หลวงปู่ได้รับใช้ใกล้ชิด และได้ศึกษาขนบธรรมเนียมประเพณีของพระธรรมยุต รวมทั้งปฏิปทาแนวทางการบริหารกิจการคณะสงฆ์จากส่วนกลางเป็นอย่างดี ร่วมสมัยเดียวกันกับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ในที่สุด หลวงปู่ก็ถูกส่งไปปฏิบัติศาสนกิจ ณ วัดโพธิสมภรอุดรธานี ซึ่งเป็นหัวเมืองใหญ่ในภาคอีสาน ขณะนั้นมีหลวงปู่พระธรรมเจดีย์ จูม พันธุโล เป็นเจ้าอาวาสอยู่ก่อนแล้ว แต่ท่านอยู่ในวัยชรา ต้องการพระหนุ่มมาสืบทอดปฏิปทาและศาสนกิจในหัวเมือง สมเด็จพระสังฆราชเจ้าวัดบวรนิเวศวิหาร จึงส่งหลวงปู่ออกไปปฏิบัติศาสนกิจที่อุดรธานี เมื่อหลวงปู่ไปอยู่แล้วก็สมปรารถนาของทุกฝ่าย เพราะหลวงปู่เป็นพระใจดีมีเมตตา ปฏิปทางดงามตามแบบชาววัง หลวงปู่เป็นที่รักใคร่ของพระเถรานุเถระทั้งหลาย ทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายกรรมฐาน ก็เพราะความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ใช้อำนาจข่มขู่ เมื่อถึงยุคสมัยที่หลวงปู่เป็นผู้บริหารวัด และการคณะสงฆ์ในเขตจังหวัดอุดรธานี ระดับภาคด้วยตนเอง ต่อจากหลวงปู่พระธรรมเจดีย์ หลวงปู่ก็สามารถบริหารกิจการคณะสงฆ์ได้เป็นอย่างดี ด้วยบุญบารมีที่สั่งสมไว้มายาวนาน มิใช่อำนาจที่ถูกแต่งตั้งสั่งการ วิธีการง่ายๆคือ หลวงปู่รู้ว่าพื้นที่อุดรธานีมีพระกรรมฐานมากกว่าพระฝ่ายปกครอง ท่านก็ออกไปนอบน้อมสักการะ ไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์ ไปปักกลดลดทิฏฐิในถ้ำ ปฏิบัติธรรมในป่า ศึกษาปฏิปทาพระกรรมฐาน จนคุ้นเคยสนิทสนมกับท่านเหล่านั้น ทำให้เกิดความรัก ความเข้าใจอันดี ระหว่างพระบ้านกับพระป่าตลอดมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านได้เป็นกัลยาณมิตร สหธรรมิกคู่บุญ กับหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาด การที่คณะสงฆ์ในยุคสมัยหลวงปู่จันทร์ศรี ซึ่งด้วยบุญบารมีส่งต่อมาจากหลวงปู่พระธรรมเจดีย์ มีความต่อเนื่องยาวนานเป็นศตวรรษอย่างมากเช่นนี้ ทำให้บุญบารมีนั้นแผ่ปกคลุมไพศาลไปทั่วทุกพื้นที่ ทำให้เกิดความปลอดภัย ความร่มเย็นเป็นธรรม แก่พระเล็กเณรน้อย กระทั่งเล่าลือกันถึงความเมตตาเอื้ออารีของพระเถระฝ่ายปกครอง ความมีปฏิปทาอันงดงามของพระกรรมฐาน เช่น หลวงปู่เทศ หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่วัน หลวงปู่จวน หลวงปู่ขาว หลวงปู่อ่อน หลวงปู่ชอบ หลวงปู่หลุย หลวงตามหาบัวเป็นต้น ปฏิปทาของท่านเหล่านี้ ได้เป็นแบบอย่างที่ดี แก่พระกรรมฐานรุ่นต่อมา ทำให้แผ่นดินอีสานถูกขนานนามว่าแผ่นดินแห่งพระ อริยสงฆ์ ด้วยเหตุนี้ จังหวัดอุดรธานี จึงเป็นจังหวัด ที่มีพระกรรมฐานมากที่สุด มีวัดป่ามากที่สุด ยิ่งกว่าจังหวัดใดๆ นั่นเป็นเพราะความเอื้อเฟื้อเกื้อกูล ระหว่างพระบ้านกับพระป่า คือทั้งสองฝ่าย มีศรัทธาต่อกันนั่นเอง การทั้งปวงที่ได้กล่าวมาโดยย่อนี้ ทำให้นึกถึงความงดงามและความร่มเย็น แห่งบุญบารมี ของหลวงปู่ของเราว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าท่านจะอยู่หรือจากไป แต่ปฏิปทาบุญบารมีของท่านก็ยังคงสุขใส เปล่งปลั่ง พรั่งพรูดูงดงาม เด่นสง่า ดั่งพระจันทร์คืนวันเพ็ญ ขอน้อมบูชาคุณความดี และบุญบารมี อันบริสุทธิ์ด้วยดวงใจ พระธรรมบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดพระราม9 กาญจนาภิเษก กรรมการมหาเถรสมาคม ในนามคณะสงฆ์และอุบาสก อุบาสิกา วัดพระราม9 กาญจนาภิเษก 100 ธรรมคำสอนและลบไม่เลือน โอวาทธรรมคำสอนหลวงปู่จันทร์ศรี จันททีโป 1. ในการปฏิบัติธรรมนี้ ถ้าบุคคลผู้ที่ไม่มีศรัทธา ก็เรียกว่าทำได้ยาก ถ้าผู้มีศรัทธาก็เรียกว่าทำได้ง่าย 2. เมื่อมีสติระลึกนึกอยู่เสมอว่า เวทนานี้ก็เป็นแต่เพียงว่าสักว่าเวทนาคือความสุขและความทุกข์สองอย่างนี้ ถ้าในขณะใด จิตใจของเรามันรวมลงเป็นหนึ่งได้ มันก็วางจากความสุขและความทุกข์แล้วมาตั้งอยู่เป็นกลางๆคือเป็นอุเบกขา 3. ท่านผู้ใดได้ตั้งใจปฏิบัติเพื่อต้องการที่จะพ้นจากกองทุกข์นั้น ก็อย่าละ ให้พยายามทำต่อเนื่องกันไป วันละเล็กละน้อยถ้าทำได้อย่างนี้ผลสุดท้ายเราก็ต้องได้รับความสุขคือความสงบที่มันเกิดขึ้นกับดวงใจของเรานั่นเอง 4. เพียรเพื่อละกิเลสอาสวะทั้งหลาย ซึ่งมันมีอยู่ในจิตใจของเรา แล้วตั้งใจเอาแต่ความดี 5. ขันติเป็นเครื่องยับยั้งชั่งใจของเราว่า ให้มันช้าหรือให้มันเย็น ให้เป็นผู้อดทนต่อสิ่งที่มาปรากฏแก่ตา หรือเสียงที่มาปรากฏแก่หู 6. การรักษาจิตนั้นจะรักษาไปทำไม คือรักษาไม่ให้มันยุ่ง มันไปยุ่งเกี่ยวกับอารมณ์ส่วนไหนก็ใช้สติ สัมปชัญญะ คอยแก้ไข ให้มันละ มันวางอารมณ์ สิ่งเหล่านั้นเสียได้ นั่นเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญา 7. เราต้องมาถามตนเองว่า คุณงามความดี คืออาวุธที่จะต่อสู้กับมฤตยู คือความตายนั้นมีพอแล้วหรือยัง ทีนี้อาวุธที่เราจะใช้ต่อสู้ก็คือ เหตุความดี มีทาน ศีล ภาวนา 8. ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ประกอบบุญกุศล ทางกาย ทางวาจา และทางใจนั้น ย่อมเป็นอุปนิสัยที่จะทำให้จิตใจของเรานั้น เชื่อมั่นในพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อันเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพของตน 9. คนทุกคนนั้นควรมีวินัยประจำตัวทุกคน คือต้องมีระเบียบ เป็นคนที่มีความประพฤติเรียบร้อย ทางกาย ทางวาจา ทางใจ มีเมตตาธรรมแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน 10. ตั้งอกตั้งใจรักษาศีลแปดให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ซึ่งเป็นรากฐานแห่งการที่จะทำสมาธิภาวนา ให้จิตใจรวมเป็นเอกจิตเอกธรรม ทำให้จิตใจนั้นมั่นคง 11 ให้พวกเราทั้งหลายได้ตั้งใจปฏิบัติธรรม อันจะนำจิตใจของตนให้ปราศจากความโลภ ความโกรธ ความหลง ซึ่งเป็นรากเหง้าแห่งอกุศล คือความไม่ดี ซึ่งมีประจำใจอยู่เสมอ 12 ถึงแม้ว่าเป็นฆราวาสนั้น ถ้าตั้งใจประพฤติปฏิบัติอย่างจริงจัง ก็จะได้เห็นความสุขอันเกิดขึ้น ในขณะที่เรากำลังนั่งกำหนดจิต เมื่อจิตมันวางจากอารมณ์ภายนอกได้แล้ว ความสุขทางจิตคือปิติก็ย่อมเกิดขึ้น 13 ถ้าทำกรรมฐานนั้น ต้องทำให้จริงๆ ถ้าสิ่งใดเราทำจริงแล้ว สิ่งนั้นต้องมีผลปรากฏขึ้น สืบต่อเนื่องขึ้นมาเป็นลำดับ 14 ความสงบในที่นี้ หมายถึงใจของเรา วางจากอารมณ์ภายนอก แม้สิ่งใดจะผ่านเข้ามา เช่นรูปผ่านเข้ามาทางตา เสียงผ่านเข้ามาทางหู กลิ่นผ่านเข้ามาทางจมูก รสผ่านเข้ามาทางลิ้น ใจไม่ยึด ใจไม่ถือ ใจวางเสีย เรียกว่าได้รับความสุขกายสบายใจ 15 ในการที่เราจะปฏิบัติจิตใจของเราให้เป็นสมาธิกรรมฐานได้ ก็ต้องอาศัยศรัทธาคือความเชื่อมั่นเป็นเบื้องต้น และสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบควบคู่กันไป 16 ร่างกายของเรานี้ เมื่อหมดลมหายใจแล้ว ร่างกายนั้นก็เท่ากับท่อนไม้เท่านั้น มีแต่จะผุจะพัง จะเปื่อยจะเน่าไป 17 คนโดยส่วนมากที่จะหันหน้าเข้ามาวัดนั้นก็ยากอยู่ เพราะขาดศรัทธาคือความเชื่อ ขาดความเลื่อมใสที่จะตั้งใจมาปฏิบัติตน ให้จิตใจของเรานั้นได้รับความเบิกบาน ได้รับความสงบ ระงับจากสิ่งที่จะทำให้จิตใจของเรานั้นเศร้าหมอง 18 ข้อสำคัญให้ใจของเรามันอยู่ในคำบริกรรมนั้นๆ ทีนี้เมื่อจิตมันลงเต็มที่ คำว่าพุทโธนั้นก็หายไป ใจก็เกิดความสงบ วางอารมณ์ภายนอกทั้งปวงหมด 19 ขอให้ญาติโยมทุกๆท่าน มีความภาคความเพียร พยายามทำศรัทธาของตนให้กล้าแข็ง แล้วก็รักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ 20 ในขณะใดที่จิตใจของผู้ปฏิบัตินั้นได้รับความสงบเยือกเย็น คือนิ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียว เป็นเอกจิตเอกธรรม อันจะทำให้ใจนั้นนิ่ง ไม่ยึดในอารมณ์ภายนอก นั่นเป็นผลแห่งการปฏิบัติธรรม ซึ่งเกิดขึ้นกับใจของบุคคล ผู้ที่ปฏิบัติแต่ละคน 21 ภาวนาคือการอบรมจิตใจของตนอยู่เสมอๆทุกวัน เท่าที่เราจะมีโอกาสกระทำได้ 22 ถามจิตของตนดูว่า เวลานี้เราทำอะไรอยู่ เราตั้งใจทำอะไร ก็ถามจิตใจของเรา ใครเป็นผู้ถาม คือสตินั่นแหละเป็นผู้ถาม เมื่อจิตมันตอบว่า จิตเวลานี้มันยังไม่อยู่ ยังขึ้นไปถึงอารมณ์ส่วนภายนอกอยู่เป็นส่วนมาก เมื่อนึกได้อย่างนี้ โอปนยิโก น้อมเข้ามาในตัวตนของเรา 23 การปฏิบัติธรรมนั้นเป็นของปฏิบัติได้ไม่ยากนัก อยู่ที่เราตั้งใจทำอย่างจริงจัง 24 การปฏิบัตินั้นไม่ใช่เฉพาะแต่ภายในสถานที่วัด แม้เราจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนก็ตาม พระพุทธเจ้าสอนให้เราปฏิบัติได้ในอิริยาบถทั้งสี่ มีการยืน การเดิน การนั่ง การนอนเป็นต้น ถ้าทุกคนทำได้อย่างนี้ เรียกว่าเป็นผู้สร้างสติขึ้นให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนาขึ้นมา 25 เงินทองข้าวของมากๆ อย่างที่เขาประกาศในวิทยุหรือหนังสือพิมพ์ คนเท่านั้นล้านเท่านี้ล้าน อะไรก็ตามที สิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องที่ทำให้ใจของเรานั้นไม่สงบ 26 ทรัพย์ภายในคือศรัทธาและศีลธรรมที่มีในใจของเรานี้ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ โจรผู้ร้ายก็แย่งชิงเอาไปไม่ได้ เพราะมันอยู่ในดวงจิตของเรา 27 ให้ตั้งสติสัมปชัญญะให้ดี แล้วจะได้รับผลดีตลอดกาล 28 เรามีเงินทองข้าวของต่างๆ เป็นจำนวนมากมาย เวลาตายไปสิ่งของเหล่านั้นก็เอาไปไม่ได้ ถ้าจิตสำนึกได้อย่างนี้ ชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาท มีจิตสามารถที่จะชำระ ไม่ให้มันยึด ไม่ให้มันถือ ว่านั่นเป็นของของเรา 29 ทำจิตใจให้ละชั่ว ทำความดีให้มากที่สุด ทำใจให้ผ่องใส ตั้งใจประพฤติ ปฏิบัติไม่ขาดสาย ทำทุกวันทุกเวลา อากาลิโก ไม่เลือกกาล ไม่เลือกเวลา โอปนยิโก ให้น้อมธรรมะ คือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้ามาไว้ในใจของเราให้มั่นคง 30 พระพุทธเจ้าทรงสอนให้บรรดาพุทธสาวก และพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ให้พากันเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่เป็นหลัก คือสติระลึกอยู่ในกาย ระลึกอยู่ในเวทนา ระลึกอยู่ในจิต ระลึกอยู่ในธรรม สี่อย่างนี้เป็นพื้นฐานแห่งการที่จะทำจิตใจของเราให้ละจากกิเลสอาสวะ 31 สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้น เกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องดับ เมื่อมันเกิดได้ มันก็ต้องดับได้ พิจารณา เข้าไตรลักษณ์ คือมันเป็นของไม่เที่ยง 32 สิ่งทั้งหมดในโลกนี้ไม่ใช่ของใครสักคน เป็นของกลาง เป็นของมีประจำโลก เราเกิดมาเบื้องต้น ผ้าสักชิ้นหนึ่งก็ไม่มี มาแต่ตัวเปล่า 33 การปฏิบัติธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ทรงสอนที่กายวาจาใจนี้เอง ไม่ได้ไปสอนที่อื่น 34 ทำสิ่งใดให้ทำสิ่งนั้นจริงๆ ด้วยความจริงใจ งานนั้นก็จะสำเร็จไปด้วยดี 35 ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาจากจิตทั้งนั้น ไม่ได้เกิดจากที่อื่น 36 ฟังพระท่านเทศไป ใจมันก็ไปติดอยู่กับเสียงเทศ อันเป็นเหตุให้ใจไม่รวมลง เพราะฉะนั้นในการที่พระท่านเทศหรือจะพูดอย่างไรไปก็ตามที ตั้งสติกำหนดอยู่ที่ใจของเรานั่นเอง ส่วนหูก็เป็นได้เพียงว่าฟังเสียง เสียงมันก็ส่งถึงใจ 37 ในขณะที่เราจะหลับจะนอน เราก็ไหว้พระสวดมนต์เท่าที่เราจำได้ แล้วก็ตั้งใจระลึกนึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นั่งกำหนดดูที่ลมหายใจเข้าออก 38 มนุษย์เราโดยส่วนมาก อายุไม่ถึง 100 ปี อย่างมากก็ 70 80 90 ปีเศษๆก็จะต้องจากโลกนี้ไปแล้ว เราถามตัวของเราดูว่า คุณงามความดีนั้นมีพอแล้วหรือยัง 39 ในการที่เราปฏิบัติขัดเกลาจิตใจของเรานั้น ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล อันจะนำจิตใจของตนให้พ้นจากกองทุกข์ 40 ชาติปัจจุบันนี้ เราเกิดมาดีได้มาพบพระพุทธศาสนา คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ให้ละชั่วประพฤติดีทำจิตใจให้สะอาดผ่องใส เมื่อทำได้อย่างนี้ ชื่อว่าเป็นศาสนทายาท 41 จงตั้งใจฝึกหัดจิตของตนให้เป็นสมาธิ คือจิตแน่วแน่อยู่ในอารมณ์อันเดียว คืออยู่ในคำว่าพุทโธคำเดียวเท่านั้น 42 ต้องตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ แล้วก็ตั้งใจทำสมาธิให้จิตแน่วแน่อยู่ในอารมณ์อันเดียว ไม่เกี่ยวข้องด้วยอารมณ์ภายนอก 43 รูปนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็จะต้องแตกทำลายไป ตกอยู่ในไตรลักษณ์ คืออนิจจา คือความเป็นของไม่เที่ยง มีความแปรปรวนและฉิบหายไป 44 เรามาพิจารณาดูที่ตัวของเรานี้เอง เมื่อพิจารณาดูที่ตัวของเราได้อย่างนี้ นั่นเรียกว่าการปฏิบัติธรรม 45 พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราพิจารณา กายคตาสติกรรมฐาน มีสติพิจารณากายให้เห็นเป็นของสกปรก 46 ในขณะที่เรายังมีร่างกายแข็งแรงอยู่นี่ เราก็สนุกสบาย จะทำอะไรก็สะดวกสบาย เมื่อตายไปแล้ว ได้อะไรติดตัวไปบ้าง เรามาพิจารณาย่นย่อเข้ามาหาตัวของเรานี้เอง ไม่ต้องไปเพ่งที่อื่น เพ่งที่ตัวของเรานี้ 47 จิตเป็นสมาธิคือ จิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเดียว 48 ถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณาว่า ร่างกายนี้เป็นของไม่สะอาด เป็นของโสโครก เป็นของโสมม ถ้าเราไม่อาบน้ำไม่ชำระร่างกาย กลิ่นเหม็นก็ออกมา พระองค์ให้พิจารณาอย่างนี้ พระอริยสาวกเจ้าทั้งหลายก็พิจารณาอย่างนี้ แล้วจิตใจของท่านก็ทำลายกิเลสอาสวะทั้งหลาย ซึ่งมันหมักหมมดองอยู่ในจิตสันดานของเรานั้น มาตั้งหลายภพหลายชาติ ก็ขาดไปทีละเล็กละน้อย 49 เมื่อเราจะจากโลกนี้ไปก็ไปตัวเปล่า ข้าวของเงินทอง บ้านช่อง เรือกสวนไร่นา อะไรที่เราหาไว้สำหรับใช้ประจำชีวิตประจำวัน เมื่อหมดลมหายใจ คือตายนั้น สิ่งเหล่านั้นเอาไปไม่ได้ 50 กำหนดสติกำกับจิตให้ดี แล้วก็มีสติสัมปชัญญะ คอยรู้ตัวอยู่เสมอว่า เวลานี้เรากระทำกิริยาอาการอย่างไร บังคับจิตใจของเราไม่ให้ออกไปยังอารมณ์ภายนอก ที่จะมากระทบหรือมาสัมผัส ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกายและใจ